สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอล ออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามากกว่า 10 ปีนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องต่อไปกันนะครับ จริงๆไม่ใช่เรื่องต่อไปหรอก มันก็คือโจทย์ปัญหาเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของผลรวมของ จำนวนที่เรียงกันนะครับ หรือครูจั่วหัวข้อไว้ว่าอะไรครับ แนวสอบสมการที่เป็นเรื่องของคู่คี่เรียงรวมนะครับ เอาละครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูโจทย์ข้อที่ 2 กัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูโจทย์ข้อที่2กันนะครับ ข้อที่ 2 บอกว่าจำนวนเต็ม เอ๊ะจำนวนเต็มเรียงกันเอาคำนี้ก่อน เรียงกันก่อน คำว่าจำนวนเต็มเรียงกันคนเก่งครับ ตรงนี้ตีความได้หลายอย่างเลยนะครับ เมื่อใดก็ตามที่พูดถึงจำนวนเต็ม นั่นหมายความว่าเราจะพูดถึง 3 เผ่า คือจำนวนเต็ม 0 เต็มบวก และเต็มลบครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นเผ่าไหนนะครับ เพราะว่าอะไร เราต้องดูสิครับว่าถ้ามันเลขมันรวมกันนะครับ มันเป็นติดลบหรือเปล่า ถ้ามันติดลบแสดงว่าเรากำลังพูดถึงจำนวนเต็มลบนะครับ ตามนั้นนะ โอเค อ่ะช่วยกันครับจำนวนเต็มเรียงกัน 3จำนวน อ๋อ มี 3จำนวนด้วยนะครับ มีผลบวก เอาละครับ ตรงนี้แหละ นั่นหมายความว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นหมายความว่าจำนวนเต็มจะเป็นบวก เป็นลบ เป็นศูนย์ไม่รู้แหละ แต่ 3 ตัวเนี้ยเมื่อรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ 54 ครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้เราเลยสรุปได้เลยครับว่าแน่นอนแสดงว่าเลขที่มันเรียงกันรวมกันแล้วได้ 54 ผลลัพธ์ของมันมันเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นครับข้อนี้เรากำลังพูดถึงจำนวนเต็มครับ แต่เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น โอเคนะครับยังตามทันอยู่นะโอเค จำนวนเต็มที่น้อยที่สุดเท่ากับเท่าไหร่เอาละครับโจทย์ถามตัวน้อยที่สุด แสดงว่าถ้าเราตั้งสมการขึ้นมา โดยให้ตัวน้อยที่สุดเป็นตัวแปร หรือเป็น x y z แล้วแต่ คำตอบที่ได้จากการแก้สมการจะเป็นคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ไปเลย พอได้นะครับ ไม่เสียเวลาลุยเลยดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นครับให้ครูให้ y เท่ากับจำนวนน้อยสุด เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จาก x เป็น y แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า y เป็นจำนวนน้อยสุด คนเก่งครับ เลข 3จำนวนเรียงกัน เลขตัวที่ 2 ถ้าตัวแรกเป็นเลข 7 ตัวต่อไปต้องเป็นเลข 8 8 มาจาก 7 บวก 1 เพราะฉะนั้นครับจำนวนที่ 2 มันก็คือ y บวก 1 นั่นเองครับ พอเข้าใจความหมายนะครับครูใช้พยานครูใช้เครื่องหมายฟันหนูนะครับ เพราะฉะนั้นครับ y บวก 1 คือจำนวนที่ 2 และตัวสุดท้ายคือจำนวนที่ 3 มันคือ y บวกอะไรครับ y บวก3เอ้ยโทษครับ y บวก 2 นั่นเอง นะครับ จำนวนที่ 3 นะ โอเค เช็คว่าจริงไหมสมมติเลขตัวแรกเป็นเลขเอาเยอะๆเลยนะ เอาเลข 41 ก็ได้ ถ้าตัวแรกเป็นเลข 41 ตัวที่ 2 จะต้องเป็นเลข 42 มันก็มาจาก 41 บวก 1 อันนี้ถูกต้องนะครับ ตัวต่อไปครับ 41 บวก 2 เป็น 43 41 42 43 มันก็คือเขียนใหม่เป็น y y บวก 1 และ y บวก 2 ผ่านนะครับ เอาละครับ ถ้าได้แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ ผลบวกรวมกัน เพราะฉะนั้นครับ นั่นคือเอา y บวก y บวก 1 ย้ำนะครับ ครูไม่ใส่วงเล็บ เพราะว่าข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 54 เห็นไหมครับ สมการตั้งง่ายๆเลย เห็นไหมครับ ตั้งง่ายๆเลยก็คือ เลขตัวแรกคือน้อยสุดคือเลขที่ 1 เลขที่ 2 และก็เลขที่ 3 เอา 1 บวก2บวก3 หรือพูดง่ายๆคือเอาเลขตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 บวกกันครับ เพราะฉะนั้นครับบวกกันแล้ว แน่นอนครับสมการที่เราเห็นเราใช้สมการหรือการแก้สมการในรูปแบบที่ 2 คือเรื่องของอะไรครับ รวมมิตรพิชิตได้จำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับ y บวก y บวก y คำตอบคือได้ 3y ครับ 1 บวก 2 เป็น 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 54 ยังไม่เสร็จครับ ย้ายไปให้ใจโล่งๆใช้การแก้สมการในรูปแบบที่ 1 ใครไม่ได้สมการรูปแบบ 1 ถึง 3 กลับไปดูก่อนนะครับ กลับไปดูในคลิปย้อนหลังก่อนนะ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ก็จะได้เป็น 3y เท่ากับ 54 ย้ายบวก 3 ไปจากบวกกลายเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ลบกันได้เท่าไหร่ครับคำตอบคือตรงนี้ได้ 51 y จะมีค่าเท่ากับ 51 ส่วนด้วย 3 นะครับ ทันนะครับ เพราะเดิมที 3 คูณกับ y ย้ายไปกลายเป็นหารนะครับ ตัดเลยดีกว่านะ 3 1 3 ลบกันเหลือ 2 3 7 21 นะครับ เพราะฉะนั้น y จะมีค่าเท่ากับ 17 ครับ y จะมีค่าเท่ากับ 17 คำถามถามว่า 17 ตัวนี้ ตรงนี้นะครับ 17 ตัวนี้ ถือว่าเป็นคำตอบเลยไหม คำตอบคือใช่ครับ มันเป็นคำตอบเลย เพราะโจทย์ถามใครครับจำนวนที่น้อยที่สุดครับ ดังนั้นข้อนี้เสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่ครับคำตอบคือได้ 17 นั่นเอง ถ้าโจทย์ถามจำนวนกลางล่ะ หรือจำนวนที่ 2คำตอบคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 18 ถ้าถามจำนวนสุดท้ายล่ะครับคำตอบก็คือ 19 เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นครับในโจทย์ข้อนี้สิ่งที่เรารับรู้ก็คืออะไรครับ นั่นหมายความว่า 1 เลยเราจะสมมุติตัวที่น้อยที่สุดก่อน ถ้าพูดถึงจำนวนที่เรียงกันก็แค่จำนวนน้อยที่สุดคือ x ตัวต่อไปก็ x บวก1 x บวก2ไปเรื่อยๆแค่นี้เองครับ นี่คือหัวใจของเรื่องของการหาผลรวมของเลขที่มันเรียงกันครับ นี่คือการสร้างสมการแบบง่ายๆ โอเคนะครับ พอเข้าใจความหมายนะแล้วครับ เหมือนเดิมครับ สามารถติดต่อกันได้ 2 ช่องทางหลายคนบอก เฮ้ย จบแล้วเหรอ ใช่ครับ จริงๆเนี่ยมัน มันจริงไม่จบก็ได้นะคำว่าไม่จบก็ได้หมายความว่าไงครับหมายความว่าครูลบแล้วครูเขียนโจทย์ข้อ 3 ก็ได้ แต่มันเสียเวลาครับ มันเสียเวลาพวกเราที่จะมานั่งรอนะครับ เพราะฉะนั้นครูเลยตัดเป็นคลิปแต่ละข้อเลยจะเร็วกว่านะครับ เอาละครับติดต่อได้ 2 ช่องทางที่ 1 สามารถติดต่อทาง Facebook ครูได้คือบอลติวเตอร์แมนนะครับ อันที่ 2 สามารถขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยได้ฟรีทางอีเมลก็คือ krubon.sense@gmail.com นะครับเอาละครับคลิปนี้ขอจบโจทย์ข้อ 2 ไว้เท่านี้ดีกว่า และเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูโจทย์ข้อที่ 3 สิครับ ดูสิครับว่าโจทย์ข้อที่ 3 เราจะสามารถแก้สมการได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคณิตมันพิชิตได้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ